โอเคครับ สวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับ คันนี้ก็เป็นเวสป้า ตัวนี้ตัว150นะ
S125
S125 อ๋อโอเค ตัวใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นดำแดงนะเราก็เลยมาทำเป็นดำแดงใส่ให้นะครับ เอาหมุนมา โอเคหมุนไปเรื่อยๆ สวยเลยนะครับตะแกรงดำนะครับ โอเคเปิดผ้าใบออก มีกันสะบัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นดำขอบดำนะครับ กระจกดำ เราก็เลยมาทำดำใส่นะฮะตัดกันนะฮะ เป็นดำเหมือนกันนะดำด้าน เอาหมุนมา สวยมากนะครับเป็น ล้อดำนะครับ ตะแกรงดำ ตัดกันนะครับดำแดง โอเคมีเบลต์นะครับ พื้นปุ่มนะฮะครบเลยนะที่จับเด็กนะครับขึ้นลง ตัวนี้จะเป็นโครงใหม่นะครับที่เราสร้างขึ้นมาจะเป็นโครง กลมนะครับโครงกลมโครงใหญ่นะด้านล่างนะครับเหล็กเราใช้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าโล่งนะครับ อย่างเวสป้านี้ครับรถไม่ใหญ่มากเราจะใส่เหล็กแค่2จุดนะครับโล่งๆเลย ถึงจะเอาขาลงก็เอาขาลงได้นะครับเราเวลาเราดันถอยหลัง นะครับ สามารถเอาขาลงได้2จุดนะครับ เห็นเลยนะครับถอดง่ายนะฮะ เราจะมีขาตั้งพ่วงนะครับมีชุดกุญแจที่ถอดจะมี2จุดนะครับที่มือชี้อยู่นะฮะ เป็นประกับนะครับประกับเราใช้น็อต ตัวใหญ่ M12 นะครับเสียบเข้าไปนะฮะ แล้วก็ปรับระดับได้นะครับจุดทุกจุดนะครับเหมือนเดิมนะฮะปรับระดับได้นะครับ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาปรับ ให้รถตรงให้รถตั้งศูนย์ได้นะครับจุดปรับของเรามีนะฮะขับง่าย โอเคนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็ลองคุยกันนะครับ สามารถใส่ได้150 300นะครับ125ก็ใส่ได้นะครับ เพราะพ่วงตัวนี้ไม่หนักมากนะครับ ไม่ถึง100โลนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ50-60โลนะครับไม่เกินนี้นะครับ เฉพาะตัวพ่วงนะ ไม่หนักมากนะครับไปแบบสบายๆเลยนะครับ S125 นะครับตัวนี้ โอเค เช็คไฟให้หน่อย เวลาเราเปิดไฟหน้านะครับโอเคเปิดไฟหน้าไฟหน้าออก นะฮะไฟหรี่นะครับเปิดไฟเลี้ยว เห็นไหมครับไฟเลี้ยวออก ด้านหลังนะครับไฟท้ายออกเอาเบรกไฟเบรกออกเห็นไหมครับมันจะพร้อมกันกับมอเตอร์ไซค์เลยนะฮะ ติดโลโก้อย่างดีนะครับ ของเวสป้านะครับ จากร้านสุนามินะครับเป็นคนทำให้นะครับ สุนามิไซคา นะฮะ สุนามินะครับ เข้าดูได้นะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับสุนามิมอเตอร์ไซค์สุนามิไซคานะครับ โอเคเรียบร้อย สวัสดีครับ